สวัสดีครับถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวมีดพกสั้นนะครับ มีดทำขึ้นจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ เราใส่หมุดทองเหลืองให้สอง สี่ หก แปด เก้า สิบนะครับ ไม้พยุงดำนะครับ ลายดำ ครับ มีดพกสั้นครับ ขัดขาวให้นะครับ อันนี้เหล็กตลับลูกปืนนะครับ ไปหั่นไว้ซอยนะครับ ไปหั่นไว้ซอยไว้แล่นะครับเป็นด้ามประกบ สันจะหนาห้ามิลนะครับเรียวปลายนิดหน่อยนะครับ เหมาะในการพกพา โคมยาวหกนิ้วครึ่งนะครับ โคมจะยาวหกนิ้วครึ่ง ด้ามยาวห้านิ้วนะครับ ไม้พยุง ขายนะครับ ขาย ครับ ครับ เอาไว้หั่นไว้ซอยนะครับขัดขาวให้นะครับเหล็กตลับลูกปืนครับ เราทำเป็นร่องให้นะครับข้างๆครับ คมยาวหกนิ้ว สันหนาห้ามิลเรียวปลายนะครับ ด้ามยาวห้านิ้ว ไม้พยุงดำลายดำนะครับ ครับ ฟันได้นะครับ พกพา ไปไล่ไปสวนฟันได้ครับ ครับ ขาดครับ หลังจากฟันไม้ขาดแล้วครับ มาดูครับ ผมก็ยังเหมือนเดิมครับ มีฝักที่ทำจากท่อ พี วี ซี ให้หนึ่งอันนะครับ ครับ ครับ สนใจโทรมาได้เลยครับ เราขายครับ เดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะครับ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับ ขอบคุณครับ